นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นมันอยู่ช้อนพี่น้อง
อ้าววันนี้เลาะอีกแล้ว
ตรงช้อน
เลาะเลาะสอนเนาะ
วิถีบ้านบ้านพี่น้องสมัยเก่า
บ่แม่นเลาะหยังเลย สอนเคยเห็นแต่เขาเลาะสอนนี่เพิ่นได้ตรงสอนพี่น้อง
ลักช้อนเพิ่นน่ะ ลักนำน้ำตกนะครับพี่น้อง
เอาสอนมาตรงหม้องน้ำตก
เบิ่งปลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้
เพิ่นว่าหมานอยู่พี่น้องสองโตเพิ่นว่าบ่ต้องไปพายเรือเลาะมันเมื่อยพี่น้อง
เพิ่น ขังไว้อยู่ นั่ง นั่งอยู่ช้อนเพิ่นว่า
ตรงเอาดอก
ชิวๆ
เลาะมาเบิ่งเพิ่นตรงสอน
หมานอยู่สองตัว
แบบลักตกเอาแบบนี้เนาะพี่น้องปลาที่เข้ามาน้ำมันไหลพี่น้องสิขึ้นขึ้นบ่ได้มันไหลลงมาใส่สอน
อืม มาสอนมาลักปลาพี่น้อง ในกองนาผานาเหวเนาะพี่น้อง กองน้ำตก
นี่คือสอน
หมานอยู่เพิ่นน่ะ
บ่แม่นเลาะสอนเด้อพี่น้องเด้อนี่ตรงสอน
อู้ยน้ำพี่น้อง
เห็นบ่
ไหลคักเพิ่นสองโตเพิ่นน่ะหมาน
เอ้ยมันเพิ่นว่า สองโต
กินแบบ
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า
บ้านๆพี่น้อง